โรงเรียนแล้ว แต่แม่น้อยสิพาไปเลาะเบิ่งป่าดอกเสือโคร่งก่อน เพราะว่ามีเวลาอีก 20 นาทีพี่น้อง จากหม่องอบรมเนาะ เราก็จะเลาะกันก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมา แต่ว่ามันสิบานให้บ่ละ แดดออกบานนี้ จะบานให้ไหม ป่าดอกเสือโคร่งมันก็อยู่โบสถ์นี่แหละพี่น้อง ตุงแงงตุงแงงนั่นไง อยู่ทางลงมานั่นน่ะ เห็นไหม เราจะขี่ขึ้นไปนู่นหรือจะจอดไว้นี่ จอดไว้นี่ก็ได้ดอกเนาะ ว่าไผสิมาลักของข่อยดอกที่คราวเดียว อยู่ตรงหลุมฝังศพจ้า นี่ไง ป่าดอกเสือโคร่งเห็นไหมนั่น ย่างขึ้น ถือกระตามาพร้อม เพราะกระตามันมีเสื้อ มันมีเงิน กุญแจ โยนลงในนี่ หม่องที่เมื่อยก็คือย่างขึ้นนี่แหละเด้อ อันนี้โบสถ์เก่าแก่กลางเมืองเลยนะ ให้เด้อพี่น้อง จนมันสีอันนั้นเบิดละ จนมันสีวายเบิดละ ลืมคิดพ้อยังวะ ลืมคิดมาถ่ายให้พี่น้องดูไง พอดีเมื่อวานนี้เห็นเพื่อนเขาลงเฟซบุ๊ก อ้าว ทำไมฉันลืม โอ้โห อย่าว่าบ่เมื่อยเด้อ เมื่อยอยู่แล้ว วางไว้นี่ก็ได้สมบัติ นี่เลยค่ะ นั่นนะโรงเรียนอยู่หม่องรถสีขาวๆนะ ที่อบรม เฮาย่างขึ้นเนินมาจ้ะ บรรยากาศ ผู้เฒ่าเพิ่นนั่งคุยกันเห็นบ่ สวยดี มีป่าเดียวนี่แหละ ก็สิเป็นหลุมฝังศพ ชื่อของไผของมันเนาะ สวยบ่ เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ว้าย แม่ ขออภัย แม่นางหอบ สวยจริงอะ โอ้ย สวยงาม อุ้ย เมื่อย ยังหอบเลยพี่น้องจ๋า มียอดผักกุมหน่อยนึง จะเป็นหลุมฝังศพค่ะ หมู่บ้านเห็นเขามาถ่ายรูปก็เลย เออ สุดพอ มาถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนนะวะ เบิ่งจนสุดแล้วสิพาไปเรียนได้ไหม นี่ สวย ตัวนั้นก็สิเป็นยอดผักกุมค่ะ สีเขียวๆ หรือว่าต้นเมเปิลเนาะ นี่ เขาเจ้าก็สิเป็นหลุมไผหลุมมันจังซี่พี่น้อง มันบ่เป็นตาย้านเด้ โบสถ์ฝรั่งนะ จ้า หลังจากดื่มด่ำธรรมชาติแล้ว เราก็จะไปเรียน จะไปเรียนกัน เขาเจ้ามีเจ้าหน้าที่เฮ็ดทำความสะอาดเด้พี่น้อง มีหม่องทิ้งขยะ มีหม่องเหยียบน้ำคือกัน สวยสวย ไป <laughs> หลังจากชื่นชมความสวยงามกันแล้ว เราก็หิ้วตะกร้ากลับไปเรียนกันต่อนะคะ พี่น้องจ๋า บางคนก็เอากาแฟมานั่งกิน ขนมมานั่งกินนะคะ หน้าหลุมฝังศพ หน้าเมรุ <laughs> ไปแล้ว สมอง ตรงหัวมุมตึกสีขาวๆ หม่องรถคันดำๆ จอดหลายๆ คันนั่นก็คือหม่องแต่งศพนะคะ สถานที่ตกแต่งศพ สำหรับคนที่เขียนพินัยกรรมว่าแต่งศพให้ฉันเด้อ จังซั่นจังซี่ก็สิ เขาก็สิ ร้านนี้ค่ะ แม่พ่อใหญ่ พ่อพ่อใหญ่ก็แต่งอยู่นี่ค่ะ พี่สาวพ่อใหญ่ก็แต่งศพอยู่นี่ แต่งให้มันแบบว่าสวยงามนะ ก่อนเฮาสิครั้งสุดท้าย สถานตรงนี้เผาพร้อมนะคะ ฝังพร้อม แล้วก็มีโบสถ์ อันเฮ็ดพิธีกรรมพร้อมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตรงหัวมุมหม่องรถสีดำจอดนะคะ เป็นร้านรับแต่งศพ ตรงกันข้ามก็เป็นร้านเซคเคนด์แฮนด์ที่แม่น้อยมาซื้อของนั่นมือสองเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโบสถ์ค่ะ ย่างสิสะดุดแน่ เพราะว่าแม่น้อยย้านล้ม เพราะว่าหินมันบ่เท่ากันค่ะ หินไม่เท่ากัน น้องแหล่ข่อยนี่ได้ใจขนาดเลย มื้อนี้เติมแบตให้นางเต็มที่ สิย่างลงมาพ่อใหญ่ว่า เธอสิย่างไปเรียนติ บ่แล้ว เธอคือบ่เอาแบตเตอรี่ว่าซั่น เออ <laughs> ก็บอกว่าสมองเมียเจ้าน่ะมันสั้น เอา มึงสิไปจั่งใด มึงบ่ถอดล้อรถก่อนเนาะ เฮ็ดได้บ่ละมือเดียวนะ โซ่ยาวน่ะอยู่ในข้างหลัง อันนี้โซ่สั้นเอาไว้สำรอง บ่ล็อกดอก เพราะว่าเดี๋ยวสิไปจอดข้างตึกนี่ก็เรียนล่ะ มันเขาเข้าห้องแล้วบ่ กูมันเปิดเทเลอร์เซยอยู่ <laughs> โอ้ย เก็บเกี่ยวบรรยากาศ จะแม่นมันสดชื่นแจ่มใส สดชื่นแจ่มใสจริงๆ เลยเชียว มันสวยเด้พี่น้อง โบสถ์นะ พูดแล้ว ถ่ายรูปเจ้าของปะ